พัสดุใครมาส่งแต่เช้าเนี่ยโบสั่งมาหรือไงนะ โบ โบ สั่งอะไรไม่เรียกกล่องเบลเลอร์เลย โบ ไปไหนของเขาอะ โบ หายไปไหนกันเนี่ย แล้วกล่องเบลเริ่มเลยเนี่ย หรือว่าไปอยู่บ้านพี่ฝนน่ะ
ฉันว่านะจะต้องเป็นแบบนี้แน่นอนเลย
ฉันว่ายังไงก็ไม่
ทำไมล่ะปุ๊กปิ๊ก
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
ไม่ใช่เรื่องอะไรแล้ว
บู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 
เนี่ยทะเลาะกันได้หรือเปล่าวะ
โอ้โห รู้แล้วไปอยู่ตรงนั้นกันนี่เองพี่ฝน
นี่ไง พี่ฝนก็สั่งมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วจะทะเลาะกันทำไมเนี่ย
พี่ฝน
ไม่เอาหน้าอย่าทะเลาะกันนะ
พี่ฝนนี่ทำอะไรกันเนี่ย 3-4 คนเนี่ย
ฮะอะไรนะ
ทำอะไรกัน
ก็ปุ๊กปิ๊กกับโบ้เขาทะเลาะกันนะสิ
อ้าวแล้วเขาไปทะเลาะกันได้ยังไงอ่ะ
ก็เถียงกันอยู่เนี่ยว่าปุ๊กปิ๊กอะชอบเวนเดย์แล้วโบ้ชอบอินนิดอะ
ใช่แล้วพี่เอกก็ฉันเป็นแมวก็ต้องอยู่ฝั่งเวนเดย์ไง
เอาแล้วจะนายจะอยู่ฝั่งเวนเดย์ได้ยังไงอะเกี่ยวอะไรกันนะปุ๊กปิ๊ก
ก็โบเป็นหมาไงหมาก็อยู่กับอีนิดไงอีนิดเป็นมนุษย์หมาป่า
เออใช่เฮ้ยจะว่าอย่างนั้นก็ถูกต้องนะเนี่ย
อีกอย่างฉันน่ะสีดำเท่ใช่ไหมล่ะ
เท่ก็เท่ปุ๊กปิ๊กงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปถามเพื่อนกันไหมว่าคนไหนชอบเวนเดย์คนไหนชอบอินนิดอ่ะ
อ่ะงั้นไปถามให้รู้กันไปเลยว่าใครเรตติ้งดีกว่ากันนะเจ้าโบ
ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวโบก็งับเอาหรอก
บู
เห็นไหมโบดุแล้วอ่ะ
โบไม่งับฉันหรอกเพราะว่าฉันไวกว่าโบประมาณ 99%
ขนาดนั้นเลยงั้นอย่ารอช้าเราไปถามเพื่อนที่โรงเรียนกันดีกว่าว่าเพื่อนคนไหนชอบอีนิดคนไหนชอบเวนสเดย์นะ
โอ้โหแค่ความชอบนี่เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
<laughs> มาเร็วเข้าอันนั้นพัสดุหน้าบ้านของพี่ฝนเองอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บก็แล้วกัน
เดี๋ยวก่อนดิแล้วไม่เอาฉันขึ้นรถไปด้วยเหรอ
เอาแล้วนายไม่ขึ้นมา
ก็มันไม่ว่าง
ว่าง
ตรงไหนอะ
ว่างที่หนึ่งอะมาเร็วๆลุกอะไรพี่เอกก็ลุกขึ้นยืนแล้วไหนไหม
พี่เอกลุกหน่อยดิ ให้พี่เอกลุกขึ้นยืนอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ลงมานั่งก็ได้แล้วจะขึ้นไปยืนทำไมบนนั้นน่ะ
เอาก็ปุ๊กปิ๊กบอกว่าให้ยืนไง
ยืนก็ยืนมาถึงแล้วโรงเรียน
ถึงที่ไหนโรงเรียนนี่มันไม่ใช่โรงเรียน
ใช่ลืมไปเดี๋ยวถามคนนี้ก่อนดีกว่าว่าเจ๊คนสวยเดินข้ามถนนเขาชอบใครอะนะ
ฮะเจ๊เนี่ยนะ
ใช่แล้ว
เขาได้ดูหรือเปล่า
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเขาดังออกขนาดนี้ต้องได้ดูมั่งล่ะนะ
อ๋อแบบนั้นเหรอพี่ฝน
เฮ้ยรถลุงไม่รู้มาเฮ้ยปุ๊กปิ๊ก เกือบ
เป็นอะไรกันเหรอ
ไปดาวแมวแล้วไหมล่ะ
อ๋อฉันไม่สนใจหรอกฉันสามารถหลบได้ด้วยความไวแสง
นี่เธอมาทำอะไรกันแถวนี้เนี่ยจ๊ะ
คือว่าผมจะมาถามว่าระหว่างเวนเดย์กับอินิทเจ๊เลือกใครครับ
เว้นสเดย์วันจันทร์นะเหรอ
เวนเดย์วันพุธต่างหาก
<laughs> ฉันหล่อเล่นนะฉันชอบสองคนเลยฉันชอบมากเลยนะเนี่ย
อ้าวแล้วทำไงเดียพี่ฝน
ก็ไม่เป็นไรไงความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันงั้นเราไปถามเพื่อนที่โรงเรียนต่อ
อ้าวแล้วอย่างนี้จะนับคะแนนได้ไหมวันนี้
เอาพี่ฝนไม่ได้นับคะแนนสักหน่อยนึงพี่ฝนแค่ถามเฉยๆมาเร็วๆค่ะปุ๊กปิ๊ก
รอฉันด้วยดิ เอาฉันมาเกาะข้างบนนี้ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวหลังคาฉันยุบนะเกาะดีๆ
ฉันไม่ใช่เจ้าโบ้สักหน่อยจะได้หลังคายุบอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวคนต่อไปคนนี้ที่เราจะต้องถาม
ใครอ่ะ
นี่ไงผอ.
ฮะผอ.ไปเกี่ยวอะไรด้วย
ทำไมเธอไม่เกี่ยวคนนี้เราสำคัญนะคนนี้ตอนนั้นเล่นเป็นอะไรนะ
หือ
น้องเวนสเดย์อ่ะ
พักลี่เหรอ
ใช่แล้ว
ผอ.ครับ
ผอ.คะผอ.ชอบเวนสเดย์หรือพักลี่คะ
อ๋ออะไรกันอยู่ดีๆก็มาถาม
<laughs> หนูพูดผิดค่ะชอบเวนสเดย์หรืออินิดกันแน่คะ
อ๋อโอ้ฉันเคยเล่นเป็นพักลี่ซึ่งเป็นน้องของเวนสเดย์ก็ต้องชอบพี่เวนสเดย์อยู่แล้วอะเนาะ
อ๋องั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ก็แล้วกันคนนี้ผอ.จะอยู่ฝั่งของเวนสเดย์
โอ้งั้นฉันก็ต้องเชียร์เวนสเดย์ดิ
หล่อมากเลยค่ะผอ.
นี่เอาฉันไปย่อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ย่อมาตั้งนานแล้วค่ะ
โอ้ย่อถ้าเป็นกระดาษถ่ายเอกสารเลยนะ
มาเร็วเข้าเดี๋ยวเราจะไปถามเพื่อนในโรงเรียนต่อแต่ก่อนที่จะเข้าไปถามเพื่อนถามคนนี้ก่อนดีกว่า
ยังไงฉันก็ชนะอยู่แล้วเวนเดย์รัวๆ
ปุ๊กปิ๊กอะไรกันเนี่ยฉันไม่ได้มาหาว่าใครจะชนะนะฉันแค่มาถามเฉยๆอะ
ก็นั่นแหละ <laughs> เจ้าโบ้หนีไปแล้วสินะ
บ่อหนีที่ไหนกำลังวิ่งตามมา
แล้วพี่ฝนจะมาถามใครอ่ะ
นี่ไงรองอาจารย์ใหญ่
รองอาจารย์ใหญ่ดูหนังซะที่ไหนอ่ะ
นี่ไงมาแล้วเดี๋ยวถามรองอาจารย์ใหญ่หน่อยก็แล้วกัน
รองอาจารย์ใหญ่ครับคือว่ามีเรื่องอยากจะถามอะครับ
เรื่องอะไรกันเหรอ
ระหว่างเวนเดย์กับอินิทเรารองอาจารย์ใหญ่เลือกใครครับ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วความใฝ่ฝันของฉันให้ฉันอยากเป็นแวมไพร์
เดี๋ยวก่อนเป็นแวมไพร์เป็นผีดูดเลือดมันเกี่ยว
ฉันอยากเป็นผีดูดเลือดฉันจำได้ว่านะปริศนาผีดูดเลือดนะเขาชอบดูกันมากเลย
โอ้ย โอ้ยอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนั้นผมยังถ่ายไม่เสร็จ
<laughs> เมื่อไหร่น่าจะถ่ายสักทีฉันอยากดูมาก
ผมถ่ายไปแล้วแต่ฉากบางฉากมันยุ่งยากผมก็เลยยังทำไม่ได้ครับ
งั้นเอาเป็นว่าเราไปถามเพื่อนกันก่อนดีกว่านี่ถึงหรือยังเนี่ย
แล้วแวมไพร์นี่ก็ต้องไปอยู่ฝั่งทางเวนเดย์ดิ
ถั่วต้มนะทุกคน
โอ
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
้ สวัสดีครับหัวหน้า
มีอะไรเหรอจ๊ะ
มีเรื่องมาให้ช่วยนิดหน่อยครับ
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
คือผมอยากจะถามว่าระหว่างเวนส์เดย์กับอินิทนะครับหัวหน้าเลือกจะเป็นใครครับ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วฉันเคยแสดงหนังเป็นแม่ของเวนสเดย์นะฉันก็เลยต้องเลือกเป็นคุณแม่ของเวนสเดย์นะจ๊ะ
โอ้โหดูดิใส่ชุดราตรีมาเลย
รับรองได้ว่าสวยแน่นอน
เออ
<laughs> เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไปนะครับดูมันว่าฝั่งเวนสเดย์นี่จะมีเยอะแล้วส่วนผมนั้นส่วนตัวนั้นชอบมนุษย์หมาป่านะครับ
ฮะนายชอบมนุษย์หมาป่าเหรอ
ถูกต้องแล้วล่ะครับผมชอบมนุษย์หมาป่าที่มีสีสันสดใสสวยงาม
มนุษย์หมาป่าที่ไหนเขาสีสันสดใสสวยงาม
ก็อินิดผู้น่ารักไงล่ะครับผม
เดี๋ยวก่อนนะ นายบอกว่านายชอบมนุษย์หมาป่า
ใช่แล้วล่ะครับ
แล้วนายแต่งตัวเป็นแดร็กคูล่าทำไมเนี่ย
เขาให้ผมใส่ชุดนี้อะครับ
เอ้ายองฮี
ยองฮีจะเลือกเป็นอะไรดีระหว่างอินิดกับเวนสเดย์
ฉันก็เป็นตุ๊กตา A E I O U อะดิ
ฉันให้เธอเลือกได้แค่อย่างเดียว
เฮ้ยเป็นอะไรดีล่ะคราวนี้
เธอชอบสีสันไม่ใช่หรอ
ฉันชอบสีส้มอ่ะ
ชอบสีส้มงั้นก็ต้องเป็นฝั่งสีสันนะสิ
อย่างนั้นก็ได้
งั้นเธอเป็นอินิดก็แล้วกันนะ
ให้ฉันเป็นอีนิดเหรอ
ใช่แล้ววันนี้เธอเป็นอินิด1 วัน
โอ้นอกบทผู้กำกับจะเรียกฉันไปว่าป่ะเนี่ย
<laughs> มามิจัง
มามิจังมามิจังชอบเวนเดย์หรือว่าอีนิดอะ
ความจริงแล้วฉันอยากเป็นนางเอกมากละเธอฉันชอบเป็นเวนสเดย์มากเลย
หา เดี๋ยวก่อนมามิจัง
ทำไมเหรอจ๊ะ
ทำไมวันนี้อาการแปลกๆปกติมามิจังไม่ได้ชอบอะไรสีทึมๆแบบนั้นไม่ใช่หรอ
อาการแปลกๆตรงไหนเหรอ ก็แหมฉันอยากเป็นนางเอกกับเขามั่งนี่นา
เออเอาจังมันเถอะอ้อย
อ้อยดีกว่า
อ้อยชอบเป็นเวนเดย์หรือเป็นอีนิดอะ
อ๋อพี่ฝนรู้อ้อยอ่ะเขาชอบสีสันเพราะเขาชอบสีฟ้า
เออ
งั้นอ้อยก็ต้องเป็นฝั่งอินิดใช่หรือเปล่าอ่ะ
แต่บางวันเหมือนเวนเดย์อยู่นะ
เขาแค่ไม่ค่อยยิ้มเฉยๆอ่ะ
ผมได้ยินหมดแล้วล่ะครับ
คนสุดท้ายสำหรับวันนี้
ว่าไงครับผม
คือว่าจะแต่งตัวเป็นฝั่งทางอินิดหรือฝั่งเวนเดย์ดีคะ
ผมจะเป็นฝั่งไหนล่ะครับผมก็ต้องเป็นฝั่งทางหัวหน้ารัตนาอยู่แล้ว
โอ้ยถูกใจจังเลยค่ะเนี่ยนึกว่าจะเลือกเวนสเดย์กับอินิดซะแล้วโอ้ในที่สุดก็มีคนเลือกฉันสักทีหนึ่ง
นี่เลยฝั่งนี้เลยสีสันสดใส
สีม่วงค่ะ
สีม่วง
<laughs> สองคนนี้นี่เขาน่ารักจังเลยนะ
แล้วตกลงนี่อยู่ฝั่งไหน
<laughs> พวกเขาเลือกนี่ไงฝั่งหัวหน้า
ฝั่งหัวหน้าไม่มีนั่นฝั่งที่3แล้ว
เอาไม่เป็นไรหรอกทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ฝนมีสะพ้ายด้วย
มีสะไพรอะไรกันนะ
ฮะเซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์อ่ะเซอร์ไพรส์อ่ะ
เซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะพากลับไปที่บ้าน
ไปเดี๋ยวหมดนี่เลยเหรอ
<laughs> ใช่แล้วพากลับไปที่บ้านนะมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เลยอะขอบอก
นี่จะพาพวกนี้กลับไปทำไมอ่ะ
เอ้าก็พาไปไงก็ฝั่งที่เขาชอบอยู่ฝั่งไหนก็ให้เขาไปอยู่ฝั่งนั้นไง
หมายความว่า
เอ้าก็ในเรื่องเวนสเดย์เขาแบ่งกันครึ่งหนึ่งใช่ไหมอ่ะ
เข้าใจนะพี่ฝนเรื่องแบ่งกันครึ่งหนึ่งพี่ฝนจะเลื่อยบ้านพี่ฝนเหรอ
ไม่ได้เลื่อยบ้านนี่รู้ด้วยเหรอว่าพี่ฝนจะให้แบ่งอะไรอ่ะ
เอาก็ในเรื่องเขาแบ่งบ้านไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วแบ่งแค่ห้องเฉยๆ
อ๋อ
เดี๋ยวเลยบ้านตัวเองแป๊บหนึ่งก่อนนะ
วิ่งยังไงเลยบ้านตัวเอง
ลืมทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวก่อน
นี่ไงอุปกรณ์ที่พี่ฝนสั่งมาเมื่อเช้าเนี่ยเอามาประดับตกแต่งบ้านด้วยล่ะ
แล้วพี่ฝนจะทำอะไรกับบ้านเนี่ย
เอ้าก็จะแบ่งครึ่งห้องไง
อ๋อจะแบ่งครึ่งห้อง
ใช่แล้วแบ่งครึ่งห้องให้ฝั่งของอีนิดแล้วก็ฝั่งของเวนส์เดย์อ่ะเอ้าเดี๋ยวก่อนพอเปิด GPS ปุ๊บเพื่อนวิ่งไปไหนกันหมดแล้ว
ทำไงดีอะพี่ฝน
<laughs> มานี่เร็วเข้าเอาโอ้พี่เอกบ้านพี่ฝนหาย
เอาก็บ้านก็ต้องหายดิก็ต้องโละออกแบ่งครึ่งอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรน่าเสียดายจังเลยงั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราไปดูข้างในกันดีกว่าบ้านของพี่ฝนนะถูกแบ่งครึ่งไปแล้วหรือยังอะนะ
จะเหลือไหมเนี่ย
ไหนอะ
รู้สึกว่าเขาแบ่งกันอยู่ห้องใต้หลังคานะ
เอาเหรอปุ๊กปิ๊กนายรู้ด้วยเหรอ
ก็นะห้องนั้นมันห้องใต้หลังคานะในหนังอ่ะ
โอ้นายนี่เก่งชะมัดเลยนี่ไงเดี๋ยวเปิดห้องใต้หลังคาให้ดูก็แล้วกันมาพวกเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
บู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 
มาเร็วๆเข้า
ยังไงฉันก็ชนะเจ้าโบ้
โอ้โห สวยมากเลยอะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน
ทำไมเหรอ
เหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊ะๆเลย
แบ่งครึ่งกันจริงๆด้วย
อันนี้ฝั่งของอินิดอะ
อือหือ
แล้วฝั่งนี้ของเวนส์เดย์อะ
เว้นเดย์ทำไมอะไรดำๆเนี่ย
นี่ไงเขามีเชลโล่ใช่ไหม
โอ้โหเชลโล
นี่ไงอ๋อที่นอนก็สีดำแล้วก็เก้าอี้สีดำนี่ตรงกระจกมีการแบ่งครึ่งด้วย
กระจกยังแบ่งครึ่งเลยนะเนี่ย
อ๋อสวยสุดยอดไปเลย มีตรงไหนอีกก็เปล่าเนี่ย
มีตรงไหนอีกอะมีอันนี้โต๊ะพิมพ์ดีดไง
อ๋อ ใช่แล้วใช่แล้วแล้วก็อันนี้เป็นที่นอน
โอ้แล้วที่นอนคนละสีกันเลยนะ
โอ้ ใช่แล้วแล้วก็นี่เลยมีเปียโนด้วย
อ๋ออีนิดเขาเล่นเปียโนเหรอ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนเล่นให้ดูก็แล้วกัน
โอ้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยเพลงอะไรเนี่ย
เพลงที่พี่ฝนแต่ง
<laughs>
<laughs> เพราะหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าทุกคนเขาก็มีความสุขในแบบที่เขาชอบกันล่ะนะ ฉันชอบมากเลยนะเธอความจริงแล้วฉันอยากใส่สีม่วงมากกว่านะ
สีม่วงก็ไม่ใช่นะสิครับ
ไม่เป็นไรเลยฉันชอบสองคน
มาไม่เป็นไรนะผมมาชอบอยู่แล้ว ฉันก็ชอบนะฉันเป็นอีนิดนะสวยเปล่า
สวยมากเลยสวยทุกคนเลยนะเนี่ย
สุดยอดไปเลยพี่ฝน